มงคลข้อที่ยี่สิบก็คือไม่ดื่มน้ำเมาก็คือไม่กินเหล้านั่นเองหรือของที่ทำให้ทำลายสติเพราะสติคือฐานสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะเล็กๆน้อยๆ กินนิดหน่อยไม่เมาไม่เป็นไรจริงๆสุราพวกนี้มันทำลายร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงไปเถอะกินน้ำหวานก็ได้นะคะบางคนคึกน้ำหวานก็มีนะคะมงคลข้อที่ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรมก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ยังไม่ต้องทำหรอกอ่าพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะทำวันนี้ทำวินาทีนี้ความตายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะคนลักษณะประมาทเนี่ยมีลักษณะสามอย่างลักษณะของคนประมาทนะหนึ่ง คนที่ ไม่ได้ทำความดีแต่อยากได้ความดี อยากมีชีวิตดีแต่ตัวเองไม่ทำอ่าสองทำเลวแล้วอยากได้ดีโหนี่หนักเลยทำเลวแล้วอยากได้ดีสามทำดีนิดหน่อยแต่อยากได้มากๆนะคะไปไหว้พระหนึ่งทีขอวิมานไปไหว้พระหนึ่งทีขอให้ร่ำรวยชาตินี้ไม่มีวันจนเดี๋ยวก่อนแค่ยกมือประกบมันจะดีได้ยังไงถูกไหมคะนี่เขาเรียกว่าคนประมาทในธรรมนะคะสิ่งที่จะแก้ความประมาทคือสติสัมปชัญญะนะคะจะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่ทางแห่งความเจริญข้อต่อมาข้อยี่สิบสองค่ะคนชีวิตจะมีมงคลได้ก็คือต้องเป็นผู้ที่มีความเคารพนะคะให้ความเคารพกับคนอื่นอันนี้สำคัญมากเลยนะนะมันครูขอลิงก์ไปต่อด้วยข้อต่อไปก็คือ ข้อถ่อมตนด้วยเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยครูเจอเยอะมากเลยนะคะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเอ่ออย่างผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนที่ครูมีโอกาสได้ไปพบเจอเนี่ยโอ้โหอ่อนน้อมถ่อมตนมากขนาดครูเป็นเด็กนะไปนั่งนะตักข้าวให้ครูก่อนครูหลบตายแล้วทำไมเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไรคุณมาบ้านผมเดี๋ยวผมจัดการเองคืออ่อนน้อมถ่อมตนมากอะค่ะ ครูเห็นเลยลักษณะคนที่สำเร็จส่วนใหญ่เป็นแบบนี้หมดเลย ให้ความเคารพกับผู้อื่นแต่คนที่จะไม่สำเร็จนี่คือเย่อหยิ่ง ทำไม ฉันเก่งกว่าฉันดีกว่าทำไมต้องไหว้ <laughs> อะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้โอกาสจะเจริญยากหน่อยนะคะเพราะความคนที่ควรจะเอ็นดูเมตตาเขาก็ตัด โอกาสให้ตัวเองไปแล้วที่จะให้คนมาเอ็นดูเมตตาของอ่ากับตัวเขา ข้อที่ยี่สิบสี่ค่ะคือมีความสันโดษนะคะสันโดษก็คือให้อยู่กับตัวเองให้เป็นบ้างไม่ใช่ว่าจะต้องไปแฮงเอาท์กับชาวบ้านอยู่กับคนอื่นไม่ได้และยิ่งยิ่งเหตุการณ์นี้นะคะโควิดเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ดีเลยที่ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองทบทวนตัวเองลองให้ความสุขของเราเกิดขึ้นที่ ตัวของเราเองสิไม่ใช่ต้องเป็นความสุขที่ต้องไปพึ่งหูตาจมูกลิ้นกายอย่างเดียวสิอยู่กับใจของตัวเองให้เป็น ข้อที่ยี่สิบห้าค่ะมงคลข้อที่ยี่สิบห้าสำคัญมากๆคือความกตัญญู นะคะความรู้คุณว่าเราจะรู้คุณคนสิ่งที่ทำความดีให้กับเราเราเห็นใครเป็นคนกตัญญูเราก็จะชื่นชอบคนคนนั้นชีวิตของคนคนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะโดยเฉพาะนะกตัญญูกับคนที่มีพระคุณกับเรานะสำคัญมากๆเลยใครเลี้ยงดูเรามาให้เงินให้อาหารเรามาเนี่ยดูแลตอบแทนเขา ครูบอกเลยนะให้เงินกับพ่อแม่จะทำให้คุณไม่มีทางขาดเงินอืมนะคะให้ด้วยจิตที่อยากเป็นผู้ให้นะไม่ใช่ให้แล้วแบบ รู้สึกอึดอัดต้องให้อย่างนี้ไม่เอานะคะให้ด้วยจิตที่เป็นผู้ให้ซึ่งในคลิปสามสิบความคิดนี้ครูได้แชร์วิธีการระลึกรู้คุณที่เป็นเป็นหลักการที่เราจะเอาไปใช้และทำให้ชีวิตของเราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาข้อที่ยี่สิบหก ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเป็นมงคลคือฟังธรรมตามกาล คำว่าฟังธรรมตามกาลคืออะไรก็คือมีเวลา มากเท่าไหร่ก็ฟังธรรมให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะเพราะทุกครั้งที่คุณฟังสิ่งดีๆรอบแรกคุณอาจจะไม่เข้าใจ รอบสองคุณเริ่มเข้าใจขึ้นอ่า การข้อดีของการฟังธรรมคืออะไร คำว่าฟังธรรมในที่นี้นะครูก็ไม่ได้อยากให้เป็นแค่เรื่องของธรรมะอย่างเดียวแต่ธรรมะนี่คือสำคัญนะคะ ฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตอะค่ะให้ฟังเยอะๆให้ตัวเราเป็นคนที่เป็นพหูสูตรสุตตมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการฟังถูกไหม คุณฟังเยอะๆฟังเยอะๆจะทำให้เกิดอะไรทำให้ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ อ่าทำให้ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ทำให้สิ่งที่รู้อยู่แล้วรู้ลึกๆยิ่งขึ้นขึ้นไป แล้วมันจะทำให้สิ่งที่เรารู้แล้วเคยไหมฟังครั้งแรกไม่เข้าใจพอฟังซ้ำๆเออเก็ตแล้วฉะนั้นยิ่งธรรมะเนี่ยฟังบ่อยได้มากเลยเพราะอะไรเรื่องบางเรื่องฟังได้หนเดียวก็โอเคละแต่ธรรมะต้องฟังซ้ำๆเพราะ หนึ่งมันมีความลึกซึ้งอยู่ในนั้นปัญญาของเรามีความพร้อมในการรับไม่เท่ากันด้วยและที่สำคัญเราจะฟังได้บ่อยด้วยธรรมะเพราะมันคือสัจจะวาจามันคือความจริงมนุษย์เราจิตของเราจะโหยหาความจริงค่ะเราสังเกตดีๆเวลาเราฟังธรรมเราจะชอบฟังบ่อยเพราะอะไรเฮ้ย มันคือความจริงอ่ะเออเราฟังเรื่องเฮ้ยเด็กชอบบอกครูเงาะหนูชอบให้ครูเงาะเล่าเรื่องธรรมะเรื่องนี้ให้ฟังจังเลยทำไมถึงชอบ เพราะว่ามันมีความจริงบางอย่างร่างกายของเราจิตของเราที่บริสุทธิ์มันจะเสพความจริงตรงนั้นนะคะฟังให้ได้บ่อยที่สุดข้อยี่สิบเจ็ดนะคะให้ฝึกให้ตัวเองเป็นคนมีความอดทนนะ มันมีการทดลองเขาเรียก grit นะคะ grit test G R I T grit ลองไปหาดูก็ได้ค่ะ grit test เนี่ยเขาเคยเกิดขึ้นจากชาวต่างชาติเขาพบว่าพวกทหารที่ฝึกเนี่ยคนไหนอดทนมากกว่าเขาตามติดเด็กคนนั้นนะยาวนานเป็นสิบปียี่สิบปีพบว่าเด็กคนที่มีความอดทนมากกว่าตอนฝึกทหารมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนอื่นนะคะความอดทนเป็นโล่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบนะคะว่าความอดทนเป็นอาวุธที่แข็งแรงที่สุดเป็นโล่ที่แข็งแรงที่สุดนะคะที่จะทำป้องกันเราจากภัยทั้งหลายทั้งปวงยี่สิบแปดค่ะทำให้ตัวเองเป็นคนว่าง่ายว่าง่ายกับเชื่อง่ายไม่เหมือนกันนะคะเชื่อเนี่ย ครูแชร์ลงไปในสิบเอ่อ สามสิบวิธีคิดนะคะเรื่องว่าเราจะเชื่ออะไรยังไงแต่คำว่าว่าง่ายคือเมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วว่าเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสอนในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีเราเอาไปทำซะเอาไปทำไม่ใช่มานั่งลังเลสงสัยอยู่นั่นน่ะสงสัยสงสัยทำก่อนนะแล้วเรามาคิดวิเคราะห์ด้วยปัญญาว่ามัน work ไหมไม่ใช่ฟังแล้วแล้วก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเราฟังแล้วเราก็เอาไปทำด้วยข้อยี่สิบเก้าโอ้โหข้อนี้ครูชอบมาก ให้เราจะมีชีวิตมงคลได้นะคะให้เราเป็นคนที่พบเห็นสมณะบ่อยๆสมณะในที่นี้ไม่ใช่แปลว่าพระใดๆนะคะให้พบเห็นสมณะผู้รู้ธรรมค่ะ พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดง่ายๆคือพาให้เราไปเห็นคนดีๆให้เยอะๆอะค่ะ การเห็นเนี่ยมันต่างจากการได้ยินนะอย่างสมมุติเราเจอกันเนี่ยผ่านจอเนี่ยมันก็เป็น two dimension ใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามาเจอกัน เราเจอคนหนึ่งคนเนี่ยเราได้เจอเขาจริงๆขนาดเราผ่านเราฟังผ่านคลิปเรายังรู้สึกเออดีเลยเราไปเจอใครบางคนจริงๆได้เจอได้สัมผัสได้เห็นมุมมิติการรับรู้ของสมองของเราจะรับรู้ได้ง่ายกว่าและลึกกว่าเขาเรียกว่าเป็นการทำงานกับ submodality หรือระบบประสาทย่อยเนี่ยเราจะรับรู้ได้มากกว่าเมื่อเราเจอคนนั้นจริงๆนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เจอสมณะท่านก็จะบอกทำเราชี้ทางเราบอกทางเป็นประโยชน์กับเราชีวิตก็ดีแน่นอนเป็นมงคลแน่นอนข้อที่สามสิบนะคะคือการสนทนาธรรมตามกาล คือเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่เราได้เจอกันแลกเปลี่ยนคุยกันสนทนาธรรมจะให้ดีคือสนทนาธรรมกับพระนะคะให้ท่านได้สอนเราบอกเราได้เจอแล้วไม่พอเห็นบางทีเห็นเนี่ยเห็นสมณะก็เกิดความศรัทธาใช่ไหมโอ้เห็นจริยะท่านงดงามเห็นความเมตตาท่านเราก็เกิดศรัทธาแต่เราได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านด้วยนี่ยิ่งสร้างปัญญาให้กับตัวเองเลยนะครูเงาะเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตก็เพราะว่ามีโอกาสได้พบครูบาอาจารย์ทางธรรมและท่านก็สอนมาจนเห็นโอ้มันเป็นอย่างนี้เองมันเข้าใจอ่ะมันเปิดกะลาของเราเลยทันทีนะคะนั้นให้เราได้มีโอกาสสนทนาธรรมเจอใครที่เป็นบัณฑิตคนที่เก่งกว่าเราเข้าไปชวนคุยชวนพูดกับเขาขอความรู้จากเขาด้วยความนอบน้อมนะคะและแต่แต่อย่าไปแบบสนทนาธรรมกันแบบ เออเอาเอาปริยัติมาคุยกันเถียงกันในเรื่องธรรมอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนั้นยิ่งทำให้กิเลสเรากำเริบอันนั้นให้เลี่ยงเลยใครอยากจะมาโชว์กึ๋นอย่างเวลา มาพูดแล้วโชว์กึ๋นอันนี้มาอยู่นั่นเนี่ยปล่อยปล่อยเขาไปก็ไม่เป็นไรนะคะใครจำได้เยอะกับทำได้เยอะมันไม่เหมือนกันนะข้อต่อมาก็คือเป็นผู้บำเพ็ญตบะก็คือ บำเพ็ญเพียรนั่นแหละค่ะนั่งสมาธิวิปัสสนาให้จิตของเราแข็งแกร่งขึ้นนะคะสามสิบสองคือให้ฝึกประพฤติพรหมจรรย์ ฝึกเอาฝึกเอาเข้าใจคือถ้าเรายังเป็นผู้ครองเรือนอยู่นะถ้าเรายังเป็นผู้ครองเรือนอยู่เราก็มีแฟนได้แต่ให้มีสัก เดือนหนึ่ง สัก ทีละวันก็ได้ ให้ถือศีลแปดดู นะคะ การประพฤติพรหมจรรย์ก็คือให้จิตของเรามันบริสุทธิ์อยู่กับตัวของเราเองนะคะเราจะค่อยๆละไอ้ความยึดมั่นถือมั่นของเราให้มันจางออกไปนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครูเข้าใจเพราะการละพรหมจรรย์เป็นสิ่งที่ยากมากๆนะคะคนส่วนใหญ่จะไปละกันได้นั่นเอ่อไม่ใช่คนส่วนใหญ่ละได้ขาดจริงๆคือขั้นอนาคามีเลยนะคะโสดาบันยังมีคู่ครองนะคะสกิทาคามีก็ยังไม่ได้ละเรื่องกามเบ็ดเสร็จนะคะนั้นค่อยๆทำข้อสามสิบสามค่ะเป็นผู้เห็นความจริงทั้งสี่ประการหรืออริยสัจนั่นเองนะคะเห็นให้ได้ว่าทุกข์มีอยู่จริงเหตุแห่งทุกข์คืออะไร การหลุดพ้นมีอยู่จริงและทางแห่งการหลุดพ้นนั้นมีอะไรบ้างนะทำยังไงลองไปหา search ดูก็ได้ค่ะอริยสัจอ่าเอ่อแปดประการนะคะมรรคมีทางมีองค์แปดมีอะไรบ้างมีความเห็นชอบพูดชอบการงานชอบคิดชอบนะคะสมาธิชอบสติชอบคือพวกนี้ค่ะให้เราไปฝึกนั่นคือทางที่จะทำให้เราไปสู่แห่งการพ้นทุกข์ในท่อนสุดท้ายตั้งแต่ช่วงข้อสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยหกข้อนี้จะเรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดซึ่งสุดยอดท่านเก็บไว้สุดท้ายเพราะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะคะเป็นเข้าสู่ทางธรรมแล้วนะคะคือเอาง่ายๆนะถ้าคุณทำแค่สามสิบสองข้อก่อนหน้านี้ยังไงก็เจริญแล้วจริงๆไม่ต้องถึงครบทุกข้อนะข้อใดข้อหนึ่งและข้ออื่นไม่ถึงกับต้องเสียนะคุณก็เจริญแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมาได้ไอ้หกข้อสุดท้ายนี้ด้วยอันนี้คือเขาเรียกว่าสุขแบบไม่มีทางกลับมาทุกข์ได้เลยนะคะข้อเมื่อกี้สามสิบสามคือการเห็นอริยสัจข้อที่สามสิบสี่ก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้งก็คือเดินทางไปสู่การหลุดพ้นนั่นเองนะคะก็คือลงไปสู่มรรค ที่จะพาให้เราไปหลุดพ้นนั่นเองข้อที่สามสิบห้าจิตต้องไม่หวั่นไหวในโลกธรรมก็คือจิตไม่หวั่นไหวในรักโลภโกรธหลงภายนอกสิ่งที่เป็นภายนอกจิตเรามั่นคงนะคะข้อสามสิบหกนะคะจิตไม่โศกหัวนี้สำคัญมาก ฝึกเลยฝึกเลยคือคนที่จิตหมองเศร้าเดี๋ยวคิดเศร้าคิดลบเนี่ยจิตมันโศกจิตมันมัวแล้วมันจะทำให้เป็นปัญญายากนั้นใครที่ชอบคิดลบคิดเศร้าลองฟังสามสิบวิธีคิดของครูเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกวิธีที่ทำให้คุณ ก้าวข้ามความโศกทำให้จิตใจผ่องใสเบิกบานเข้าไว้นะคะ สองข้อสุดท้ายนะคะเรียกว่าเป็นจิตของพระอรหันต์ละนะคะคือทำจิตให้ไม่มีธุลีธุลีก็คือกิเลสนั่นเองนะคะทำจิตให้ละจากกิเลสและข้อสุดท้ายคือทำจิตให้เกษมคือจิตนั้นหลุดพ้นแล้วเป็นความสุขอย่างยิ่งชีวิตเป็นมงคลแน่นอนนะคะซึ่งโอเคครูเข้าใจฟังตรงนี้ละใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็ถึงแต่ทำข้อต้นๆของเราให้ดีค่ะครูการันตีชีวิตมีความสุขแน่นอนฉะนั้นวันนี้ค่ะเรากำลังจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนขอให้ทุกคนตั้งใจทำนะคะไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวฟังแล้วลองไปทำด้วยไปฝึกตัวเองครูได้เอาวิธีที่จะสร้างชีวิตอันเป็นมงคลเนี้ยถ่ายออกมาเป็นความคิดที่มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคนิคที่จะสามารถเอาไปช่วยในการฝึกตัวเองได้ ขอให้ทุกคน enjoy กับการเรียนค่ะ